ติดตามรับฟังข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทันทุกเหตุการณ์ ครอบคลุมทุกประเด็นกับข่าวท้องถิ่น ทาง สวท.ปัตตานี คลื่นนี้เกินร้อย
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา กรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ กระเพาะของหวาน น้ำตาลช่วยลดความรู้สึกอิ่มได้ น้ำตาลช่วยลดความรู้สึกอิ่มได้ หรือที่เรียกกันว่า กระเพาะของหวาน ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข พบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง จากการวิจัยของประเทศออสเตรเลีย ระบุกระเพาะอาหารของมนุษย์มีความยืดหยุ่น สามารถขยายตัวตามปริมาณอาหารที่กินเข้าไป และเมื่ออาหารเข้าไปปริมาณมากๆ จนเต็มกระเพาะ จะทำให้รู้สึกแน่นและอิ่ม แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเปลี่ยนเป็นขนมหวาน ความอิ่มจะลดลงหรือกระเพาะขยายตัว และสามารถกินเพิ่มเข้าไปได้อีก สอดคล้องกับวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกาที่ระบุว่า น้ำตาลทำให้สมองรับรู้ถึงการอิ่มลดลง สามารถกินอาหารเพิ่มได้อีก แต่ไม่ใช่แค่เฉพาะของหวานเท่านั้น หากกินอาหารหลายเมนูในหนึ่งมื้อ จะสามารถกินอาหารได้ในปริมาณที่มากกว่ากินอาหารเมนูเดียว รับข้อมูลข่าวสารจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.anamai.moph.go.th หรือสายด่วน 02-590-4000
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ www.radiopattani.prd.go.th สวท.ปัตตานี ข่าวสารเพื่อปวงชน